อ่ะมาเจอกับ Hyundai H วัน ครับผมตัวนี้ก็ขายดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ Hyundai H วัน แท้ขอบ สิบหก นะครับ สภาพก็เหมือนเดิมครับ เราเน้นสภาพป้ายแดงไม่มีรอยนะครับ ซูมให้เห็นชัดๆนะฮะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนทั้ง สี่ ล้อครับผมนะครับ เปลี่ยนใส่กับรถ Hyundai รุ่นก่อน ปัจจุบันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน Hyundai H วัน ใส่ด้วยกันได้หมดครับ ตัวนี้ก็สวยงามลงตัวนะครับ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพเรื่องการใช้งานด้วย ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้ด้วยนะครับผมนะฮะนี่ไม่ได้สวยเฉพาะล้อหน้านะ ล้อหลังก็สวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ นี่เป๊ะเลยนะฮะนะฮะต่างจังหวัดเราก็จัดส่งผ่านเคอรี่ให้นะครับ ใช้เวลาแค่หนึ่งวันถึงเลยถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ ล้อเก่าก็รับเทิร์นด้วย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะสั่งล้อไปเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ แล้วส่งล้อเก่ากลับมาได้นะครับ แล้วก็รับเทิร์นให้นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมนะฮะเบอร์โทรเราก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สวัสดีครับ